นี่อาจจะเป็นรักครั้งแรกและรักครั้งสุดท้ายในชีวิตของผม ผมวีครับเป็นเจ้าของคลินิกกึ่งสปา การที่ผมได้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์เอ็ดล็อกนี่อาจจะเป็นรักครั้งแรกและรักครั้งสุดท้ายในชีวิตของผม เพราะผมเองเนี่ยถึงเป็นเจ้าของคลินิก แต่ตัวผมเองก็มีปัญหาเรื่องผิวหน้า เป็นคนผิวหน้าแห้ง ซึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในท้องตลาดเนี่ยมันเป็นส่วนผสมของน้ำมัน การที่เราเอาน้ำมันมาใส่ผิวหน้าเนี่ยจะไม่ค่อยได้ผล แต่ผลิตภัณฑ์ของเอ็ดล็อกเนี่ยมันจะเป็นสูตรน้ำ เวลาเราใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะบำรุงเข้าไปลึกในระดับยีน ผมต้องบอกตามตรงนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยไม่สะดวกแก่เอ็ดล็อกเป็นนวัตกรรมที่สามารถย้อนวัยกลับไปหนุ่มสาวได้อีกครั้งหนึ่ง และที่สำคัญมันสามารถตีเบตเป็นเงินเนี่ยกลับมาให้เราได้อีกด้วย นี่อาจจะเป็นโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ ที่คุณจะใช้เอ็ดล็อกในการสร้างความมั่นคง และความมั่งคั่ง ความร่ำรวยให้กับครอบครัวของตัวคุณเองครับ